สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่ป้าเปียกก็พามาดูดอกไม้ ดอกไม้ที่ป้าปลูกวันนั้นนะคะ วันที่เรามาดูเขาขุดดินกันเมื่อน่าจะสัปดาห์หนึ่งผ่านมาแล้วเนาะ แล้วดอกก็ออกสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือ ต้นไม้ที่ป้าปลูกใหม่วันนั้นนะคะ ต้น คุณนายตื่นสาย เนี่ยนะคะก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายที่ป้าปลูกเอาไว้ที่กระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสาวน้อยหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ เด็ดออกไปแล้วบ้างนะคะ แล้วมันก็ยังเหลือต้นอยู่ที่กระถางเดิมก็ออกดอกสวยงามด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ เราคุณนายตื่นสายที่ป้าได้ขยายออกนะคะ เนี่ยป้าเปียกขยายออก หลายกระถางเลยนะคะ สวยงามกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้ที่ป้าเปียกได้ปลูกเอาไว้ในวันนั้นนะคะ กำลังติดแล้วค่ะ เป็นดอกแล้วก็มีนะคะเนี่ย กำลังติดเป็นดอกแล้วก็มี แต่ว่ามันก็ยังออกดอกไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยดอกนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกก็จะนำปุ๋ยดอกมาใส่นะคะ นี่อันนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ที่ป้าเปียกปลูกวันนั้นนะคะ ออกดอกแล้ว สวยงามจังเลยค่ะ โหมีหลายสีด้วยนะคะเนี่ย มีทั้งสีชมพู สีขาว สีบอกไม่ถูกมันเป็นสีแซมกันนะคะ มีทั้ง สีขาว สีชมพู สีม่วง สวยงามมากเลยค่ะ โหสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีสี อะไรนะเขาเรียกว่าสี อันนี้สีม่วงเนาะ แล้วอันนี้ก็สี นี่แหละ สีชมพู สลับกับสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือแปลง คุณนายตื่นสายที่ป้าเอามาปลูกไว้เมื่อวันนั้นนะคะ วันก่อนๆนี้นะคะ วันก่อนที่ป้าเปียกมาดูเขา ขุดดินกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้มาปลูกเอาไว้โอ้สีสวยงามมากเลยค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ และสำหรับกระถางนี้นะคะ ก็เป็นกระถางเดิมที่ป้าเปียกยังไม่ได้แก้ไขยังไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ เขาก็จะออกดอกมาตาม ธรรมชาติที่ว่ามันก็ยาวออกมานะคะ ช่อดอกก็จะยาวออกมา แต่ถ้าได้ปรับปรุงใหม่ก็จะมีความหนาสวยขึ้น แต่ตอนนี้ก็สวยนะคะ ป้าเปียกว่าอันนี้มันก็สวยเหมือนกันนะคะ ออกดอกมาห้อยระย้าลงมาตาม เถาของกิ่งนะคะ ตามเถาของ เขาเรียกอะไรกิ่งพันธุ์ ต้นของคุณนายตื่นสายนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้วันฟ้าหลังฝนนะคะป้าเปียกก็พามาดูดอก สาวน้อยแล้วก็คุณนายตื่นสายนะคะ ที่ได้ปลูกเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ว่าอันนี้ที่ป้าเปียกกำลังให้ดูนี่เป็นกระถางเดิมกระถางเก่ายังไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ มองให้เห็นความสวยงามแล้วก็สดชื่นของดอกไม้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตรงกระถางด้านล่างนี้ก็ยังมีอีกนะคะ กระถางด้านล่างนี้ก็ยังมี ต้นสาวน้อยกำลังโดนฝนแล้วงามขึ้นนะคะ ถ้าโดนปุ๋ยก็จะงามมากเลย ป้าว่าจะปลูกใหม่แต่ว่าก็รอกุหลาบอยู่นะคะ รอกุหลาบอยู่